สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันครับ นี่หรือคือโคราชป่ะจ๊ะ น้องเบิ่งดิ โอ้ย ขนาดไม่ที่มันแล้วครับสาดเต็มแล้วพี่น้อง ลพบุรีก็มี โอ้ สายแข็งลพบุรีก็มี โอ้โห
ไหนไหน
โอ้พี่น้อง
สายแข็งอ่ะสายแข็ง อันนี้เจ๊แมวอยู่ไหน
โอ้โห นี่ครับนี่หรือคือโคราชปากช่องพี่น้องกว่าหอดอีสานบ้านเฮาแท้ๆเลยครับกว่าหอดโอ้ โหท่านไรศาสตร์เต็มนะครับ อันนี้อะไรเจ๊แมว
ไปดูมานี่
เจ๊แมวนี่ขายอะไรครับ
อย่าถ่ายนะจ๊ะ
อันนี้ คือติดตามเคยติดตามวงนี้อยู่ไหมครับ เอาจริงป่ะ
ค่ะไปทุกงาน
ฮะ
ไปทุกตามตลอด
จริงเหรอครับ โอ้ดีใจจังเลย แล้ว เป็นคนที่นี่โดยตรงป่ะครับ แล้วฟังภาษา รู้เรื่องบ่ ก็ไม่หมดหรอกนะผมว่านะไม่หมดทุกคำหรอกนะ โอ้เจ๊แมวสายแข็ง โอ้ยอันนี้เจ๊แมวอันนี้สายแข็งลพบุรีโอ้ สุดยอดเลยพี่น้องว่ามันเรียนอยู่แถวอีสานบ้านเฮาแท้ๆอ๋อ ติดตามเมื่อครับเนี่ย อ๋อ นี่ครับพี่น้องดีใจครับ แต่ว่าหูจักเข้า หูจักสาวหน่อยภาษาดีใจร้ายนี่ครับ ทีมเวทีครับโอเคครับสุดยอดนะครับ โอ้ย นี่ก็สุดยอดเลยครับ ทีมหมอรับมานอนเขากับมาหอดกับลุยเลยครับ โอ้ฟังนี่กับบ่ธรรมดานะครับ อ้วน ท่านนั่นก็เตรียมศาสตร์ไว้โอ้โห ว้าย อีอย่างนะ เจ้าไปข่อยไทยข่อยรักษาเจ้าหนีไหน <laughs> ข่อยเอาศาสตร์เจ้าไปเสื่องไปเด้อ <laughs> เนี่ยพี่น้อง แม่ สวัสดี จะไปลงอยู่ไสมา
ก็เลยหลง
รถมันติดดิ
ไปเลี้ยวแม็กโค
เจ้ามาหอดนี่เจ้าได้พักจักนาทีจักชั่วโมงแล้วบัดนี้
พักบ่พอสมงครับสมงกว่า
ยองต่อเลย
มาบ่ายโมงครึ่ง
เออ
ก็หลงอ่ะมันแล่น เลยอ่ะน้องที่ลาเลี้ยววังน้ำเขียวคือมันเลยเป็นเลี้ยวอยู่แป๊กโค เลี้ยวได้สองหม่อง
มื้อนี้จะพาข่อยมา300กว่ามื้อจะพาข่อยไป260นะ
เงิน270
260พุ่นเนี่ย โอ้ บ้านนี่มักหมอลำแพงไหมสาดเต็มมายามไหมสาวน้อยอันนี้คณะที่4ได้มานี่ แต่ในรอบหลายปีแล้วโควิด
ฝรั่งจ้างเลย
ฮะ
ฝรั่งจ้าง
จ้างฝรั่งมัก
ฝรั่งเป็นโพสเป็นเจ้าภาพเด้ฝรั่งจ้างให้ทุกเจ้าภาพว่าจะเป็นงานกฐิน
บ่จัดเลย
ฝรั่งเขาจ้างให้เลยเพราะว่าเขารวยเลย
เออแสดงว่ามาเป็นนี่สาวน้อย
แม่น
ได้เบิ่งฟรีได้นี่
ปีที่แล้วบอย
โอ้เอา
ปีก้อนไปเลยกับผม
พอเดี๋ยวโควิดเนาะก็เลย พวกนั้นเขาจะเอาสารเสือดมานะโอ้ยพวกนั้นพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ควรครับว่าท่านใดศาสตร์ ดีใจแทนสาวหน่อยครับ ดีใจแทนทีมงานดีครับดีใจ แทนวงครับสุดยอด ศาสตร์หลาย ข้างในพี่น้อง พูด เป็นไง ชิวชิว
ไม่ต้องพูด
ชิวชิว เดี๋ยวพรุ่งนี้อีก260
โอเคไม่มีปัญหาจิ๊บจิ๊บ
ชิวชิว อ้าวมันนี่คือส่งแดง
เมื่อนี้ เอา
มาส่งเหลือง
แดงแรงฤทธิ์
โอ้ย อันนี้ครับทีมบอลบนอนเรียบร้อยครับ เวทีเรียบร้อยแล้วครับโอ้สุดยอดเหลือพ่อนาครับอันนี้ เอาตบมือรัวๆนะครับ โอ้ ไปดอกสากกระเต็มเบิดเลย ลุงเยี่ยม ลุงเยี่ยม เป็นจังได เป็นจังไดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ โอ้แสดงว่าเป็นไข้แน่ได้เนาะเป็นเศร้าได้ไข้กันบ่ เศร้าแล้วบ่บัดนี้ เศร้าแล้วบ่ โอ้ เอาลุยๆๆไปอยากเกะกะ อันนี้ครับ โอ้เป็นจังไดโอ้ โอเคเราไปบัดนี้
โอเคครับหายไข่เรียบร้อย
แม่นบ่เรียบร้อยแล้ว เป็นโรคยอดฮิตเศร้าแล้วเนาะบัดนี้เนาะเอา ลุยโซเฟอร์ครัวนั่นเลยครับนี่บ่ธรรมดาเลยนี่ นี่ครับพี่น้อง ซ้ำเนี่ยถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้อง เวทีตรงกลางแล้ว ก็ถือว่า ผ่านพ้นไปแล้ว ที่เหลือก็แป๊บเดียวครับ บักแบงนา เฮ้ย นะครับลูกไส้ไม่ใช่ หุ้มลูกไส้ไม่ใช่ก่อน
เคยเป็นไข่
ลูกไส้หลังเป็นใครล่ะ โอ้ยเป็นแต่ถอพื้นเขาเป็นป่ะล่ะ
มาตั้งแต่8 โมงเลย
โอ้ยเงือดไหล หัวครับ สวัสดีเอสเอส ว่าส่งแดงมาเนี่ย
เมื่อวานนี่เหลืองเมื่อนี้ส้มแดง
จะมีความหมายยังบ่เนี่ย
นี่หัวหน้าแต่ละแผนกเห็นบ่
จะมีความหมายยังบ่บ่ค่อยถามเจ้า
เห็นบ่เห็น
บ่จะมีความหมายยังบ่เนี่ย
ฮะ บ่มี ไอ้โรงเรียนไอ้ชัยภูมิภักดีชุมพลที่เขาเรียนอยู่น่ะมันเหลืองแดง
โอ้ขอทา
บ่กำลังนี่ไปลง
โอเคบ่เนี่ย โอเคบ่
โอเค
โอเคชิบจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ
ถ้าเขาบ่รถชนกันอยู่นั่นน่ะเราบ่ได้จอดเป็นชั่วโมง
โอ้เนาะโอ้แม่แหละ
โอ้มันเสียเวลาอยู่นั่นบ่
คือมีแต่แนวถวายผ้าไหว้เจ้าเลยนะ
มันบ่ได้เกี่ยวกับเขาดิ
ก็ไหว้ผ้าไหว้เจ้านะเบิดแต่หนึ่งแหละหนึ่ง หมื่นเท่าไหร่10,260
เก็บแล้วตั้งแต่โมงนึงบ่ได้โมง
ผมหูยดอกผมทีมเจ้าผมมั่นใจอยู่ อ่านหมื่นนี่270ชิบจิ๊บ
ยาก
แล้ววันนี้พาไป
แต่มันหนักเป็นหม่องเนี่ย เขาเคยไปจมแล้วเทื่อนึง
แม่นบ่ เอาละ
ตอนปีที่เขาไปลงของน้องใหม่น่ะจมเทื่อ
แม่นบ่ จมแม่นบ่ แล้วบัดนี้วันที่ 31 เจ้าสิพาเขาไปเล่นอยู่ เจ้าสิพาเขาไปเล่นบ้านแท่นบ่มื้อเนี่ย
มื้ออื่นน่ะ
บ้านแท่นแม่นบ่
แม่น
ชัยภูมิ
บ้านมอน โอ้ย ห่างกัน 100 โลพุ้นน่ะ บ้านเราอยู่ในตลาดเหรอ ในเมืองเหรอ
ก็ส่ำบ้านเจ้าแหละ ชัยภูมิก็ส่ำบ้านเจ้าคือเก่าแหละ
โอ้ บ้านนอกเนี่ย 100 โล
โอ้ นอกก็นอกดอก บ่เกินกว่าดอก เอานี่ครับพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกับอ้ายเอสครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าจึงว่ากันใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 1 ครับ หมอลำสิงห์นะครับ บัตรราคา 100 บาทครับ อย่าลืมเด้อ สนับสนุนกันครับ ไปกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ